ด่านยากอยู่นะด่านเนี้ย แต่ผมจะพยายามเล่นให้ได้ทุกคน
Impressive pace. Keep it up.
พอเป็นสามเม็ดแล้วมันมันไอ้นี่เลยมันคุมดีขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังมีชนอยู่นะ ตามสไตล์ผมอยู่แล้ว ไม่ชนไม่ใช่ผม <laughs> คือถ้าเข้ามาดูแล้วไม่ใช่ไม่ชนอ่ะไม่ใช่ช่องผมนะเว้ยไม่ใช่บอลป้านะเว้ยทุกคน เอ้ย ต้องแบบสะกิดนิดสะกิดหน่อย
Our skills are unrivaled.
แล้วผมแหกโค้งเลยไง เฮ้ย เอ เอ็ม จี ข้างหน้ามันแรงจังวะ เฮ้ยลูกพี่ แป๊บเดียวพี่ทิ้งผมไปขนาดนี้เลยเหรอ อ้าวจุ่มชีสอ้าวแล้วผมจะจุ่มตามทำไมวะเนี่ย <laughs>
Your pace is truly remarkable.
ไม่กล้าเหยียบทรายเลยแต่ขอหน่อยเถอะ เออถ้าหมุนก็
Your
รู้เรื่องนะครับ
marvelous.
<laughs> ข้างหน้าเขาเมมจัดเลยวะ ผมเอาซะหน่อยวะต้องงัดซะหน่อยทุกคน สอนเชิง นี่สอนเชิงโอ้โห ไม่น่าพูดไม่น่าโมเยอะเลยเขาไปนู่นแล้ว
Use the slipstream to boost your speed.
ทุกคนคิดว่าผมจะตามทันไหม ผมว่าผมมานะเอาจริง ผมเมมแล้วไง ถ้าหลุดโค้งนี้ไปแล้วผมตรงได้นะแล้วเขาชนนะโดนแล้วเขาโดนผมช้อนไงทุกคน แล้วเขาโดนผมช้อนไงยังไงยังไงมาดีมาดีสามเม็ดเว้ยพี่เขากี่เม็ดวะ กดไลค์ให้เลยครับหนึ่งที ตึงเว้ยตึงเว้ยสองเม็ดโอ้ยสองเม็ดเหรอขับหดจังวะ